MG Motor Udonthani สวัสดีครับ ผมนายปิวัฒน์รัตนพร ช่างศูนย์บริการ MG Motor Udonthani สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ 6 ขั้นตอนง่ายๆ เชิญชมกันเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 การตรวจเช็คน้ำมันเบรก น้ำมันเบรกจะมีสีเข้มหรือจาง การตรวจเช็คน้ำมันเบรก ระดับน้ำมันเบรกจะอยู่ไม่ต่ำกว่าขีดบนหรือขีดล่าง ถ้าอยู่ต่ำกว่าขีดด้านล่าง ระบบเบรกอาจรั่วซึม สำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกทุกๆ 60,000 กิโลหรือ 3 ปีครับ ขั้นตอนที่ 2 การเติมน้ำฉีดกระจก สังเกตง่ายๆนะครับ ฝาปิดน้ำฉีดกระจกจะมีสีฟ้าอยู่ตำแหน่งขวามือของห้องเครื่อง วิธีการเติมน้ำฉีดกระจก เราสามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้เลย ให้อยู่ในระดับที่พอดี ไม่แห้งจนเกินไป ที่สำคัญเลยนะครับ ห้ามปล่อยให้แห้งเด็ดขาด เพราะความร้อนในห้องเครื่องอาจจะทำให้ฝาปิดแตกหรือเปราะได้ ขั้นตอนที่ 3 การตรวจวัดระดับน้ำมันเครื่อง เราสามารถดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมา ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาด แล้วจุ่มก้านวัดลงไปใหม่ เพื่อตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่อง ให้อยู่พอดีขีดบนหรือขีดล่าง ส่วนวิธีการเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ต้องเปลี่ยนถ่ายทุกๆ 10,000 กิโลหรือ 6 เดือนครับ ขั้นตอนที่ 4 ถังพักหม้อน้ำสำหรับการตรวจเช็คถังพักหม้อน้ำเราสามารถตรวจเช็คทุกๆเดือน หรือก่อนเดินทางไกล ถ้าระดับน้ำต่ำกว่าขีดแม็กหรือขีดมีน เราสามารถนำน้ำหล่อเย็นมาเติมได้ครับ ข้อควรระวังเลยนะครับ ถ้าเครื่องยนต์ยังร้อนอยู่ ห้ามเปิดฝาหม้อน้ำเด็ดขาด อาจจะทำให้น้ำหล่อเย็นพุ่งขึ้นมาทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับ ขั้นตอนที่ 5 การตรวจเช็คแบตเตอรี่สำหรับการตรวจเช็คแบตเตอรี่ เราสามารถเข้าไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยทุกๆ 6 เดือน หรือตรวจเช็คเองที่บ้านได้เลยง่ายๆ เช่นสังเกตดูอาการ 1 เลยสตาร์ทติดยากในเวลาตอนเช้า 2. ไฟแสงไฟหน้ารถน้อยลง 3. เสียงแตรเบาลง นี่คือมาตรฐานในการตรวจเช็คแบตเตอรี่เบื้องต้น ขั้นตอนที่ 6 สภาพยางและลมยาง การตรวจสอบสภาพยาง ดอกยางจะมีความลึกประมาณ 1.6 ถึง 2 มิล ไม่มีรอยแตกฉีกหรือขาด ส่วนปีการใช้งานของยางให้มากกว่า 2 ปีหรือ 2 ปีครึ่ง เพราะมันอาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนน้อยลง ลมยางเติมตามสภาพอากาศของประเทศบ้านเรา คู่หน้าเติม 32 คู่หลังเติม 32 เพื่อการยึดเกาะที่ดี เป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ 6 ขั้นตอนการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ ง่ายใช่ไหมครับ สำหรับลูกค้า MG ท่านใดอยากใช้รถแบบปลอดภัย สามารถนำรถเข้ามาเช็คที่ MG Motor Udonthani ของเราได้นะครับ เปิดทำการตั้งแต่ 8 นาฬิกาจุด30 ถึง 17 นาฬิกาจุด30 ทางเรามีที่ปรึกษาการบริการและทีมช่างที่มีความรู้ความชำนาญ รอให้การบริการลูกค้าอยู่ครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดชื่นชอบคลิปวิดีโอที่ให้ความรู้และสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางเราด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอที่ให้ประโยชน์และสาระแบบนี้ หรือข่าวสาร MG สามารถติดตามได้ที่เพจ MG Motor Udonthani ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ MG Motor Udonthani สวัสดีครับ